สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ในรายการ Kazz News Update นะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของต้าอู่ซะหน่อยกันนะครับผมนี่พูดถึงเรื่องเพลงละลายหน่อยนะฮะก็คือเป็นสคริปต์แล้วอ่านตามสคริปต์นะทุกคนพูดถึงเพลงละลายหน่อยก็เป็นเอ่อเป็นเพลงที่ผมกำลังปล่อยออกมาแล้วนะครับทุกคนผมเชื่อว่าอันนี้ออกไปแล้วเนี่ยทุกคนคงได้ฟังกันบ้างแล้วนะครับก็ฝากเอาไปฟังกันได้นะครับผมหน้าร้อนนะที่กำลังจะถึงนะครับผมในอีกสามเดือนข้างหน้าก็ไปฟังกันได้เผลอๆนะครับผมยังไม่ถึงเดือนก็ได้เข้าหน้าร้อนของประเทศไทยแล้วนะครับก็จุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเพลงนี้นะครับก็คือจริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะทำเป็นเพลงออกมาให้เอาไว้ perform เออแล้วก็แบบว่าได้พี่โดมพี่เบนซ์นะครับผมแล้วก็พี่เอพี่เอานะครับผมเป็นแบบว่ามาร่วมกันทำเพลงนี้นะครับผมก็คืออยากเอาเพลงไว้แบบ perform ก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับสามสิ่งที่ทำให้ต้าอูเห็นแล้วใจละลายนะครับผมก็คือแมวครับวิวแล้วก็ของกินเออวิวแบบสวยๆอย่างนี้ครับได้โยชิมาเป็นนางเอกรู้สึกอย่างไรบ้างทำไมถึงเป็นโยชิคือภาพแรกของเราเลยเรารู้สึกว่าต้องเป็นโยชิเท่านั้นอะเพราะว่าเขาสวยจริงๆแบบคือสวยมากอะทุกคนคือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มี charisma ที่ attractive มากๆแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกแบบคนนี้แหละคนที่ทำให้เราละลายได้เพราะจริงๆเรามีโอกาสได้เจอเขาแบบตามงงตามงานแล้วก็แบบไม่ใช่ตามงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำแข็งกับใจต้าอู่อะไรละลายเร็วกว่ากันครับน้ำแข็งครับจริงครับขอฟังละลายเวอร์ชันภาษาจีนยังไม่มีนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันในอนาคตนะครับเผื่อจะมีฮะแปลไม่ออกด้วยภาษาจีนละลายยากเลยทีนี้จะมีโอกาสฟังละลายเวอร์ชันอื่นๆไหมยังไม่ได้ทำเลยครับเวอร์ชันละลายนี่ทำออกมาเป็นแบบ perform เลยยังไม่ได้คิดอะไรไว้เลยครับผม
มีภาษาใต้ไหมคะ
ไม่มีฮะ
ภาษาเหนือเหรอคะ
ไม่มีนะละลายเจ้าอย่างเงี้ยแหละฮะ
เออ
มันจะร้องยังไงอ่ะ
ลองไหมลอง
ละลายเจ้าละละลายหมดยังไงอ่ะยากอ่ะ
เออ ก็ต้องรอดูว่าจะมี
เออต้องรอดูนะครับผมเผื่อแคสจะให้เราทำออกมานี่แล้วเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำต้าอู่ละลายเหรอผมว่าการถ่าย dance performance นะทุกมันละลายมากครับทุกคนมันทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นท่าเต้นไม่ใช่มันร้อนครับนะต่อไปนะฮะละลายกับละลายเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับผมก็คือมีลอลิงสระอายอยักษ์กับลอลิงเหมือนกันที่เกี่ยวข้องกันแล้วก็สระอากับสระอานะครับผมเป็นสระที่มาจากของไทยนะครับผมต่างกันที่สระแต่เกี่ยวข้องกันครับเป็นญาติกันอยู่ที่สระแต่ไม่ได้อยู่ที่สระบุรีอะไรแต่อยู่ที่สระ
คุณต้าอู่คะข่าวด่วนรายงานมาว่าตอนนี้ เอ็ม วี ละลายล้านวิวแล้วค่ะ
เฮ้ยล้านวิวแล้วซึ่งเพลงของต้าอู่นะครับผมก็คือใช้เวลาหกวันครับทุกคนในการหนึ่งล้านวิวเออละลายหกวันเขาละลายไปแล้วหนึ่งล้านรอบไม่น่าเชื่อถ้าเป็นน้ำแข็งนะครับก็หายไปทั้งขั้วโลกเหนือเลยละลายต้องฟังกับใครถึงจะละลายจริงๆต้องบอกว่าแล้วแต่คนละกันคุณจะเปิดให้ใครฟังก็ได้พ่อแม่พี่น้องก็ได้นะครับผมหรือจะเปิดให้ใครฟังก็ได้หมดเลยนะครับเพลงนี้
อ่ะแล้วสำหรับต้าอู่ล่ะ
สำหรับผมเหรอผมว่าผมฟังกับแฟนคลับละลายแน่นอนนะครับและต้องฟังเท่าไหร่ถึงละลาย ผมมาชอบ pre-hook มากๆเลยนะแบบพยายามเท่าไร ต้านทานเธอไม่ไหว ชอบไหมแล้วทุกคนล่ะครับชอบอันไหนอย่าลืมพิมพ์มาในแฮชแท็กต้าอู๋กับเพลงละลายนะครับ สุดท้าย spoil ผลงานหน่อยละกันนะครับผมก็ปลายปีนี้ยังมีผลงานให้ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับปีหน้านะครับ The Wicked Game นะครับที่จะ on กับน้องออฟโรดกันพลนะครับผมในทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับหรือว่าจะมีผลงานอะไรต่อๆไปฝากติดตามทาง Open Label ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมสำนักงาน Kazz News Update กับต้าอู่นะขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ